สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งพามาเบิงคอกควายสายพัฒนาค่ะ พิกัดคอกเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสว่างตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เป็นคอกควายของแม่มด เดี๋ยวมาทักทายเพิ่นก่อนนะคะ แม่มดว่าซั่น สวัสดีค่ะ แม่มด
สวัสดีค่ะ
แนะนำเจ้าของนะคะ
ค่ะ ชื่อแม่มดค่ะ <chuckles> บ้านโนนสว่างค่ะ
บ้านโนนสว่าง ตำบลนาโพ
ค่ะ
อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบล เลี้ยงมาโดนแล้วบ่คะนี่เลี้ยงควายเนี่ย
ปีที่สองค่ะ
ปีที่สอง
ปีที่สอง
เอาก่อนหน้านั้นล่ะเฮ็ดหยังอยู่
เลี้ยงงัวค่ะ
คือได้มาเปลี่ยนเลี้ยงควาย
<chuckles> งัวมันเป็นหลายโรคโพโลจ้ะ เดี๋ยวก็ว่าเป็นนั่นเดี๋ยวก็ว่าเป็นนี่ก็เลยเปลี่ยนมาเลี้ยงควาย
ง่ายบ่หวาน เปรียบเทียบกันแล้ว
ง่ายง่ายง่ายแต่กินง่ายแม่นค่ะ
อันนี้ง่ายกว่าบ่ แต่เห็นบางคนเพิ่นว่ามันยากแหละนอนน้ำ
โอ๊ย งัวแฮ่งแต่ยาก แฮ่งเป็นโรคจั่งซี้แฮ่ง โอ๊ะ
เลี้ยงควายง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วเริ่มมาพัฒนาตอนใดคะนี่
เพิ่งสิมาพัฒนานี่ล่ะ เห็นของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อได้จักเดือนแล้วค่ะ พัฒนานี่
ก็สิปีนี้ล่ะจ้ะ
ปีนี้
ปีมาอยู่นี่ล่ะ
แม่นี่เพิ่นผสมหยังค่ะตอนนี้
ผสมโตค่ะแม่นี่
ผสมโตของอีหยัง
ค่ะ ของลูกชายปานสุรินทร์ค่ะ ผสมลูกปานสุรินทร์
แพงบ่ค่ะผสมนี่ค่ะ
พันค่ะ 1,000ค่ะ ผสม 1,000ค่ะ
1,000 ติดแล้วได้จักเดือน
เดือนนี้เดือนที่ 7แล้วค่ะ
โอ้เดือนที่7แล้วเด้อค่ะนี่ ให้ลูกจักโตแล้วค่ะแม่นี่
แม่สาวค่ะ ตัวนี้แม่สาว
แม่สาวท้องแรก
ค่ะ
จักปีนี่
ไม่ ฟันคู่ที่สองกำลัง
กำลังโลน
แม่นค่ะ
ผสมลูกของปานสุรินทร์
ค่ะ
ใกล้จะคลอดแล้วเนาะอีก 3-4 เดือน อีก3 เดือนกว่าๆเด้อค่ะก็คลอด ตัวพุ่นล่ะค่ะพุ่นไปเบิ่งตัวพุ่นน้ำแน่ค่ะ เบิ่งพี่น้องเพิ่นปลูกหญ้าไว้ 3-4 ไร่เลยนี่ คอกควายสายพัฒนาแนมไกลๆพุ่นมูลาเด้อค่ะเพิ่นมีมูลาตัวหนึ่ง หญ้าซิกแนวเด้อนี่ซิกแนวเลย 3-4 ไร่พุ่นเพิ่นบอก ปลูกไว้แบบหลายเลยค่ะ สายพัฒนาต้องเป็นจังซี่เด้อค่ะนี่ เตรียมหญ้าให้พร้อมจังบ่ยาก ตัวที่สองในคอกเพิ่นค่ะนี่ แม่สาวน้อย
จ้ะ
แม่สาวน้อยอายุเท่าไหร่นี่
แข้วคู่แล้วเด้จ้ะ
แขวคู่โลนยัง
ขึ้นแล้วจ้ะ ขึ้นแล้ว
อ๋อแขวคู่โลนแล้วก็ขึ้นแล้ว แม่สาวลูกไผนี่ค่ะแม่สาวนี่
เพิ่นว่าลูกเบิ่มจ้ะลูกเบิ่มก็แม่บ้านๆ
ลูกเบิ่มก็แม่บานๆเด้อค่ะนี่เพิ่นนะ3 ปี 2 ปีเกือบ3 ปี
จ้ะ
ผสมยัง
สมแล้วจ้ะสมหมู่หล่านี่ล่ะ
อ๋อผสมมูหลาเด้อค่ะนี่
ตายอยู่บ่เป็นตาติดอยู่บ่ เขาสิตรวจท้อง
ตัวนี้ก็ซื้อมาคือกันแบ่งมาเท่าใดนี่ค่ะ
จ้ะ อุ้ยเอามาแพงแต่ตัวนี้77
เอามาตอนมันอายุเท่าใดนี่
เอามาช่วงปีใหม่นะจ้ะ6 เดือน 7 เดือน
อ๋อ6-7 เดือนนะคะนี่ ลูกของเบิ่มค่ะเบิ่มพันล้านกับแม่บานๆ สายพัฒนาค่ะเพิ่นซื้อมาพัฒนาผสมมูลาไว้ ผสมโตเลยแม่นบ่คะ
บ่ค่ะผสมเทียมนี่ล่ะ
แต่ว่าเป็นมูลา
แม่นค่ะ
เอาคือคิดเอามูลามาผสม
เจ้าขุนพล ก็คือว่าอันเบิ่มมันถือกับหมู่หลาก็เลยว่าเอามาลองใส่เบิ่งจ้ะ
เจ้าขุนพล อ๋อเอามาลองใส่เบิง
แม่นจ้ะ
แม่สาวท้องแรกท้องได้จักเดือนละกะ
ผ่าน3รอบแล้วจ้ะ
ผ่าน3 รอบแล้วเด้อค่ะนี่
3 รอบแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจดอก
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจแต่ว่าผ่าน3รอบแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งตัวน้อยๆเพิ่นกันเด้อค่ะนั่น2ตัวยังมีตัวน้อยๆอยู่ น้อยๆนี่ลูกไผนี่ตะเปาะอยู่นี่
น้อยๆนั่นลูกโตคือกันจ้ะ
ซื้อมาต่างหาก
บ่ค่ะคุณแม่เพิ่นยืนอยู่
แม่มูลาน่ะบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่ค่ะตัวน้อยนี่
2 เดือนกว่าจ้ะ
2 เดือนกว่า
จะ3
ตัวแม่แล่นไปแล้วนะหางแห้ง ตัวนี้ราคาลูกไผนี่
อันนี้ลูกกลมค่ะบ่มีใบมีหลอดดอก
ตัวนี้เขาว่าลูกกลมเพิ่นค่ะบ่มีใบมีหลอด อายุเท่าใดนี่
ปีค่ะปีแล้วล่ะ
ปีหนึ่งตอนใดมาตอนอายุ6 เดือน
ค่ะ6 เดือนประมาณ
เขาแบ่งให้เท่าใดคะนี่
29,000จ้ะ
29,000พอซื้ออยู่เนาะ
จ้าว่ามันถือกันเลยเอาไว้ส่งบ่รู้
เดี๋ยวก็ อีกจัก2 ปีก็ได้ผสมละ งามอยู่ค่ะลูกของกรมปศุสัตว์ ได้มา20,000 กว่า
จ้ะ29,000
มีซื้อบ่ค่ะแต่ละตัวตัวนี้ซื้อหยัง
อันนั้นไอรินค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไอเตย
ไอเตยตัวน้อยๆ
เตยน้อยนี่เมษา
เอาเบิดของนี่มีแต่ตัวแม่ได้นี่
จ้ะ
1 2 3 4 5 5 ตัว
เออ
5 ตัวตัวแม่เบิดเลยเด้อค่ะนี่ เลี้ยงควายมีแต่ตัวเมียนะ หลุงแห้ง ตัวแม่เบิดเลยตัวนี้ตัวน้อยๆตัวยาวดีเนาะ
จ้ะ
เป็นตะยาวอยู่ค่ะอาดลาดอยู่
เป็นตาใหญ่ให้บ่
เป็นตะใหญ่ให้บ่เพิ่นนะใหญ่อยู่ดอก ตัวน้อยๆแค่ๆก็ราคาดีกันได้ล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมูหลาหน่อยค่ะตัวสุดท้ายเพิ่นค่ะเบิ่งมูหลาเพิ่นนะคะนี่ แม่มูหลาท้องไหมยัง
อันสมและจ้ะยังบ่ทันผ่านรอบ
ผสมยังไหวค่ะนี่
ผสมบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
บิ๊กเบิร์ดยังบ่ทันผ่านรอบ
จ้ะ
อยู่นี่เขาผสมเท่าใดค่ะค่าผสม
3,000
3,000คือกันเด้อค่ะแม่นี่สูงอยู่ค่ะ ให้ลูก
ลูกปานสุรินทร์ติ
ตัวนี้ลูกปานสุรินทร์
ค่ะ
แต่ว่าแบบเป็นปานสุรินทร์กับมูร่าห์
แม่นจ้ะ
ก็เลยออกมาเป็นมูร่าห์ เพิ่นให้ลูกจักโตค่ะแม่เนี่ย
เพิ่งได้ลูกตัวแรกค่ะ
อ๋อ ลูกตัวแรก ตัวนี้ตัวที่สองในท้อง
จ้า
มูร่าห์ค่ะ ตัวนี้มูร่าห์ เพิ่นมีห้าโตค่ะในคอก มีแต่ตัวแม่ สวยสวย ตัวนี้สวยอยู่ค่ะ อ้วนอยู่เนาะ
จ้า ลูกกินนมเก่งหลาย
มีโตสิเปิดราคาบ่คะเนี่ย
<laughs> บ่ทันได้เปิดจ้า
บ่ทันได้เปิดเด้อค่ะ ฝากเบอร์ไว้นำเลยค่ะ พวกผู้ใดเพิ่นอยากมาชม
092
092
267
267
0471 จ้ะ
0471 แม่มดเด้อค่ะ แม่มด คือสิชื่อแม่มด ชื่อมดค่ะ แต่ว่าเอิ้นแม่มด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่มดหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ